ก็สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิดรองเท้าคู่หนึ่งนะครับ เนื่องจาก ช่วงนี้รองเท้า Nike Dunk Low Panda นะครับกำลังเป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่นยุคนี้ ก็ วันนี้จะมาเสนอทาง เรียกว่า ให้เห็นอีกทางเลือกหนึ่งอีกดีกว่าสำหรับคนที่งบน้อยงบจำกัดนะครับ ก็คือ รองเท้าคู่นี้ Puma Rebound Lay Up Lo SL ตัวนี้จะเป็นสี White-Total Eclipse นะครับ นี่มาเปิดกล่องให้ดูกัน เปิดมา เป็นไงครับ ให้ดูแบบ กล่อง ถือว่า สำหรับเป็นอีกทางเลือกนะครับสำหรับคนที่งบน้อยงบจำกัดนะครับ แล้วก็ได้คุณภาพที่แบบไม่ใช่ของก๊อปครับ ก็คือเป็นของที่มีแบรนด์คุณภาพอยู่ พูม่า เนี่ย เห็นไหมนะครับ หลังนะครับ เป็นไง โทนสีแบบแพนด้าไหม ให้ความรู้สึกคลับคล้ายคลับคลาไหมครับ นี่ ดูรูระบายอากาศ ดีไซน์อาจจะไม่ได้เหมือนกับ Dunk Low เป๊ะๆนะครับ ก็จะมีส่วนที่เป็นเอกลักษณ์ของพูม่าเขาเองก็จะเป็นพวกโลโก้แถบ แบบนี้ นี่ แล้วก็ ตรง พื้นโฟม ก็จะมีพูม่า เนี่ยด้านหลังชัดเจน ดูออกเลยว่าเนี่ยพูม่าครับ ไม่ใช่ไนกี้แน่นอน คนที่อยากได้สไตล์คล้ายๆกันแล้วก็โทนสีเป็นแบบ ขาวดำแต่งตัวง่ายๆ ตัวนี้จะเป็นไซส์ 43 นะครับ 9 UK ให้ดูความยาว ความกว้างของหน้าเท้า ผมว่าความกว้างของหน้าเท้ามันค่อนข้างจะ แคบไปหน่อยนะครับ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นนะ ไม่รู้คนอื่นรู้สึกยังไงนะครับ ก็ ข้างในก็จะ มีกระดาษห่อ ยัดข้างใน แล้วก็ข้างในก็จะมี insole ข้างในนะครับ นี่ค่อนข้างหนาเลย เป็นเทคโนโลยีของ Puma เขาก็จะเป็น soft foam นะครับ ก็ ค่อนข้างนุ่มครับ ตัวนี้อาจจะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ใส่รองเท้าคู่นี้แล้วสบายขึ้นนะ เคยดูจากรีวิวของที่อื่นมาเขาบอกว่าน้ำหนักพอๆกับ Nike Dunk Low พอดีเลยครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูลายหนังชัดๆ นี่ครับ ดูใกล้ๆการตัดเย็บนะครับ ก็จะมีพวกแบบ ที่ดูแบบไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่ ที่ผมว่านะ ก็จะเป็นพวกขอบหนังสีดำครับ ก็ยังมีรอยแบบตัดไม่คม ส่วนอื่นก็ พวกงานตัดเย็บได้ จุดเดียวกันเลยสองฝั่ง ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่า ส่วนหนัง ส่วนข้างบนนะ ชู จะเป็นฟองน้ำ หนาประมาณนึง ส่วนนี้ไหมครับค่อนข้างนุ่ม ดูทรงนะครับ ส่วนพื้นยางครับให้ดูลายยาง ให้ดูลายยางชัดๆพื้นลายยาง สีดำแบบ Nike Dunk Low Panda เลยครับ ให้ความ คล้ายคลึงนะครับแต่ไม่ถึงกับเหมือน 100% นะ มันก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาเอง สำหรับคนที่หา Dunk Low ไม่ได้และอยากได้รองเท้าที่แบบแต่งตัวง่ายๆชิวๆดู match ได้กับทุกลุคนะครับสีขาวดำ เรียบ ถือว่าเป็นอีกทางเลือกนึงครับสำหรับคนงบน้อย ตัวนี้ราคาป้ายอยู่ที่ 2,500 บาท ก็ ผมได้มาราคาตอนมันเซลล์อีก 30% เหลือ 1,700 บาทไม่ถึง 2,000 นะครับ คู่หนึ่งไม่ถึง 2,000 ได้รองเท้าดีไซน์อย่างนี้ เชือกสีดำให้มาอย่างนี้นี่คือตัวเชือก เป็นผ้าแบบนี้ เอา ให้เห็นไว้เป็นตัวเลือกนะครับ เผื่อคนที่สนใจ ที่กำลังหาดูอยู่ ก็ราคาไม่แพงครับ เอาเรื่องนะ แค่นี้ครับขอบคุณครับ